ดอกเลางามมากพี่น้อง เราตั้งมอง สวย มายามมองพี่น้อง ใส่ไว้มื้อแลงวานนี่ ตอนลมๆล่ะ มายามเบิ่งว่าได้บ่ โอ้โห เหมือนน้ำจะเย็นมาก เหมือนน้ำจะเย็นมากเลย เออ เป็นปกติแล้วพี่น้อง บ่ล้มแล้วมื้อนี้ อ้าว ปลาหยังมาติดเป็นปุ่มอยู่นี่ฮะนี่ ฮะ <laughs> มองขาด มองขาดติดปลาพี่น้องเอ้ย ปลาติดขาดเอายามยาม บรรยากาศแม่น้ำโขงยามมื้อเช้า ส่งนักเรียนแล้วก็เลยมายามมอง ดากับน้องพ้นไปโรงเรียนแล้ว มองสามเซนพี่น้อง ปลาพี่น้อง ปลาติดอยู่ขนาดลมเลยนี่พี่น้องคืนนี้ลมแท้ลมว่า ว่ามันฝนสิตกมาห้ำเข้าข่อย บ่ตกจักเทื่อ อากาศ อากาศดีดีพี่น้อง เย็นว้อยๆ เบิ่งโลด มองขาดก็ยังถูกปลา ขาดสิส่ำใด ซื้อมองใหม่ได้แล้วเนาะพี่น้อง <laughs> ว่าแต่สิซื้อบ่ซื้อจักเทื่อ <laughs> คือ เฮ็ดปลาตากแห้งหั้นแหล้วพี่น้อง แซ่บตั่วเฮ็ดปลาตากแห้ง ตัวนี้เพิ่งตึกใหม่ใหม่ ทีที ปลา ติดติดกุ้มเลยตรงนี้ ยกขึ้นเบิ่งด้วย ยามเสร็จแล้วพี่น้อง น่าจะได้ประมาณโลหนึ่งอยู่ ที่ <laughs> ได้เยอะอยู่พี่น้องคน ไปกลับบ้าน